จักดอก จุ่มเป็นจุ่มเลย สองดอก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นะฮักและกระเติงหาทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เข้าป่าเห็ดกอแดงเหมือนเดิมครับ
จ้า มื้อนี้สิเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวสิขึ้นโซนที่ไปลัดพ้อกับสาลิกับสองบ่าวเนาะจ้ะ
ครับผม
เมื่อวานซะแน่บ่ได้ไปบ่ฮู้ว่าสิบ้านหรือว่าเขาลงมาบ่เนาะ
ครับผม ครับ
กับไปลุ้นไปชมจ้ะมื้อนี้ทั้งโซนเมื่อวานนี้คนหลายแฮงเนาะ
คนก็มานักอยู่ครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
ไปเฮาไป
ไปไปลุ้นไปชมเลยครับ ท้องฟ้าก็มืดกระครึ้มนะครับ นี่คนที่สิบแปดเนี่ยนะครับเดือนมิถุนายนปีหกแปดครับ
โอ้ ตั้งกุกมุกอยู่ดอกเดียวจ้ะเนี่ย ผมท่านนี่กำลังเห็นเนาะ อืม ออกห่างกันแต่เนาะ
ดอกนะครับ
อืมจ้ะสีมันออก ขำๆนวลๆชมพูเนาะ หัวแดงเนาะอันนี้เนาะ คนละห่มกันจ้ะ แดงงามเลยเนาะ
อืม
เอาคือเหี่ยว
เนี่ย เอาให้ดีกว่าอ่ะ มีหลายดอกครับคุณ
จ้ะ ดูกันก็มี
อืม ครับ
คุณ เดี๋ยวต้องใส่ <laughs> อย่าหลำ
ไม่พก
อย่าหลำไป สองดอก นี่จ้ะ
ได้จ้ะ
ดอกนี่ผุยแล้วเนาะหางดำเลยจ้ะ
นี่คุยแล้ว
โอ้โหเห็นเป็นหมู
อืม จีก็มีแต่แนบบ่ม
ตอนนี้ว่าแต่สองบาวมาทางนี้เนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ขึ้นมากันจ้ะ แท้ๆจะได้เป็นบ้านๆอยู่
ครับ นี่ครับ
เขาก็มาบ่ฮอด จริง จ้ะ ดีแต่ยังมีจีเนาะ
ครับ โอเค โอ้โหนี่ อ่านเมง ไม่หน่อยเกิน
มันจะได้จะเป็นบ้านๆเลยบัดนี้
ครับ นี่บอกนะ นี่นะ
ดีตัวบ้านงามอยู่เนาะ
สามารถเปลี่ยนมีด
<laughs> บานหมดเลย ดอกจูมเลยจ้ะ ท่านี้เป็นจีอยู่ โฮมนี่กำลังออก
อืม อืมครับ
ป่าใจกันเปิดกัน
ครับ
อืม
อืมอืม
ป้าดผู้จุ่มบักใหญ่นี่
โอ้โห ครับ
เนาะไหนล่ะใส่แน่ มันก็มีเด้อ
ครับ
จูมทั้งนั้นเลย ดอกใหญ่
ครับ
ทางพี่ดอกใหญ่จ้ะนะ
อืม
โอ้ย
ครับ
มันก็มีแล้วมั้งเนี่ย เก็บ เก็บใส่มาจนเกือบเต็มตาแต่บ่ได้ทาย
ครับ
เก็บนำแลนหนีคนนำ
<laughs> คนก็ขึ้นมาหลายแล้วเนาะ
คนมาหลายตอนนี้ก็ไล่เก็บเอาเก็บเอา ได้บ่ออกไม่ได้
ได้ก่อน
ถุงขาวอยู่เนาะ
กลมๆเลย โอ้ สีบานงามอยู่ครับ
จะเก็บจี้ไปหมดสิบ่ได้ดอกบานได้นี่เนาะ
ครับ
ใช่คือไปหมุนออกเลย
<laughs> ครับ
บ้านวัดนอกทางนี้เนาะ กำลังบ้านเป็นสาว มาทางนี้ดอกไทย เป็นแดงๆอยู่ตั้งกระดกกระดักอยู่ว่าเป็นดิจุ่มหนึ่งอ้อมต้นไม้ไปเด้อ
บานก็มีจูมก็มีครับ
อย่างนั้น
อืม หนังมาส้มนะครับ
ฮะ
ระวังมาส้มตัวเอง มาส้มมาแดง
บ้าน บ่ใช่มาแล้วบ่พอแล้วจ้าพอแล้วคุณน่ะ
โอ้ โห
โอ้ยนึกว่าจะสิบ่พอหมู่ใหญ่แล้วเนี่ย้
โอ
ท่านได้เปิดอยู่เด้
นี่ครับ โอ้ดู จีก็มีครับ
จีหน่อยกำลังออก
อ้าว เอาเอา
นี่คุณคุณอาจจะเนาะ
ปุ่นครับปุ่น อืม
โอ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยเนาะเห็นเนาะโอ้ยมือพี่เห็นดอกใหญ่
ครับผมไป ครับครับ อืม
นี่
เอาเก็บเก็บเลยนะ
เป็นแดงๆอยู่วันนี้
คนหลายคนหลายเนาะเก็บเลย
คนหลายคนหลายไป
ปุ่น
อะไรก่อนดิ โอ้ยว่าแต่สิบ่หมาน
อืม ครับ
ยังได้เก็บดอกจูมอยู่เนาะ
ครับ
เฮ้อใหม่
ครับ
ลบหลีโอ๊ะกระตาขวำ นางคือกันอยู่ได้จากมื้อนี้มึงสิไปทางใดเลย
ครับ
คนหลายแฮง นี่อีกละ
เกี่ย เกี่ยเป็นลมเนาะ เอาพวกเนี้ย มันอุกมันอุก กันเนาะครับ งูไงเหมือนเนื้อนะครับ เห็นว่ามันได้เกียร์นี่นะ จะก่อยไป
เพิ่น
ครับ
ทำบ่ทันได้เคลียร์เนาะ
ครับ
ฮะเสียไปห้องไปอีกแล้ว
นี่นี่ขนาด น้ำยำใส่นะ
แต่ตาใหญ่ก็ว่างยาก อืมมันจะตีงามๆเลยค่ะ
ปุ่น
พูน
ปุ่นกันปุ่นกันบ่
โอ้ ไม่ไหนก็ค่ะ
ตัวนี้กันตัวนี้กัน นี่กันนี่ดอกนี่ ครับ
ถอยมาถอยมา ดอกก็ไม่เต็มมือดีเนาะ มันแนมเห็นหมดแหละจ้ะมันไงทันกันเนาะ
เนี่ย คุณครับ
โอ้
อืม เอาก่อนเอาก่อน เลยครับ อืม
ปาด นี่อีกไหม
สอบกันเนาะ อืม
ตอนนี้ จกปึ๊บ ปิ่นออกมาทันที ปาด บานเปิ้งเครื่องเลยบัดนี้
โอ้ เอาหนึ่งจานเลย ปุ่น ปุ่นครับ
นี่ดิ
โอ้ย
ซ่อนแอบอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
อืม
อืม แปด
บานเร็วตาบอกใจเนาะ
ดอกหนาแห้ง
ครับ
มันห้อยไปเหยียบมัน บ่ใช่บ่มา
แต่ว่าบ่ใส่ภาษาเน็ตแน่นอน สองคนใน
แบบแนมเห็นเนาะ
ครับ
ดอกใหญ่แห้งจ้ะนะ โอ้ปุ่นปุ่นทีหนึ่ง ออมลงมาก็เห็น
ไหน
นี่
ให้อ้อมให้หน่อย
ดอกไงจะว่ามีสิปาดบ่เขา
ครับ อืม
ปาด โอ้เอาบ่ได้ละจ้ะ
ครับ
มันอุบอยู่ในอันนี้เนาะ
ดอกนี้ดีกว่า
มันอยู่ในดินเกิน ใส่ใบใหม่ สองดอก
โยกโยก
โยกโยก แดง นอนที่สิบ่ได้อะจ้ะมันหนุ่ม มีคูว่าคือแตกจังซี่ แต่ว่าท้องงามจ้ะ
ครับ ออกอย่างนั้น
ออกห่างๆกันเนาะ
ครับ
กินเดียว โอ้ยอันปวกกินขึ้น ขี้ดินหูบ
<laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพดลำปูนลำปางเนาะ โอ้
นี่เลย บ่ดีเลย โอ้ย
เป็นบางเป็นจูม
ดอกขาหนาดีจังเนาะ
ดอกสี่ดอก ออกห่างกันเนาะ ครับ
เป็นบ่อยู่ไก่กัน คุณน่ะอีกดอกนึง อยู่ในระหว่างว่าบาน <laughs> ทองขาวอยู่นะจ๊ะเนาะ เฮ็ดออกหลายมือคือก็เริ่มบานนะ ปาด ดอกบางใหญ่หนึ่ง
ดอกครับ สันเนตอยู่หลุมครับ <laughs> เออมอไซค์เก็บนี้เนอะสองดอกเออสามดอก บานครับ อืม บานงามอยู่เนอะนี่สันเนต ครับ บานบนเนาะบนกี่ดอกบาน
มันอยู่ไต่ใบใหม่จ้ะ
ครับ
ได้บ่ดอกนี้ดอกนี้นุ่มแล้ว
โอ้
มันบ่ได้แดด มีทั้งจุ่มทั้งงะเนาะจ้ะทั้งบ้าน
ปุ่นครับหลุมปุ่น
บ่ใส่เพิ่นไปแยก
อ๋อ
ตะกร้าเพิ่นจะเฝ้าดอกเฮ็ดจะได้บ่ใส่ กระตาหน่อย
อืม บานงามอยู่
อันนี้อันนี้ก็ได้นะจะเป็นลาเนาะ
ครับ
อุ้ยขา
ห่างกันเนาะ
ห่างกันแฮะ
ทุ่มเป็นดอกใหญ่เนาะอยู่ห่างกันโอ้ดู
เก็บหลายมือได้โฮมเนี่ย
ครับ ดอกสอง
งาเครื่องพี่น้อง สามดอก
อย่างเกินน้อยหลายวัน <laughs> ยึดขนาดครับเนาะ ได้พักก็เป็น หลายวันเป็นอาทิตย์เนาะครับผมเดี๋ยวกันน้อยตึงวัน สู้ๆเนอะสาวแนท สู้ๆเด้อ <laughs> ไปขึ้นดอยด้วยกัน ซอกเห็ดทางบนครับจะมีก็
จุ่มหนึ่งจ้ะ
อืม
โอ้ย บ้านหมดเฮ็ด
โอ้ขา
มื้ออื่นสิได้เปลี่ยนไม้บ่หูเนาะจ้ะ
ครับ
อาจจะขึ้นโซนบน โอ้แข็งค่ะ
ครับ สองดอกบาน
สองดอก ก้อนหินทับ สองดอก จักดอก
สาม บานครับ
บานแล้วค่ะ เอ้าสองจูมกันเด้อ สองดอกบานใหม่ๆเนาะ
ปืน
สองดอก โอ้ มีดอกเดียว เอาละเจออีกแล้วจุ่มหนึ่งจ้ะ
อืม คือเนะอีกคณะศรัทธา ปุ่น
มา
โอ
มาเรื่อยๆ
้
โอ้ย
ใช้ โอ้
ทั้งจุ่มทั้งบานเนาะ
ครับ
จะดอก จุ่มเป็นจุ่มเลย
อืม
ได้ทุกดอกเนาะ
อืม
ออกว่าท่านกัน หน่อย อันนี้ด้านบางหิน
อ๋อมีดอกเขียวเนาะ
โอ้ ลูกคนบ่ท่านเกิด
เดี๋ยวก็วิ่งดอกเขียวเนาะ
<laughs> แดงปะลึงเลยจ้ะนะ จ้ะ
อะไรมั้ย
เตรียมหาบเลยนะจ๊ะเนาะ
ครับ
หาบกลับบ้านแล้วเดี๋ยว เราไปสรุปผลงานทางล่างเนาะจ้ะเพื่อยางไปได้อีก
ครับผม
<laughs> ยางเมืองโฮมข้างล่าง มาใส่หาบเมื่อแล้ว <laughs> ได้ ได้สองเข่งเนาะมื้อนี้เนาะ
นะครับถึงวันครับเนาะ
กลับบ้านกัน หาลงเมื่อน้ำเนาะเพื่อหมาน ถ้าบ่หมานก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะถ้าบ่ทันเขา ทางออกเมื่อยางตีนตีนเขาเนาะจ้ะ
อืม
สองดอกกันเลยนี่ โอ้ มีกี่ดอก
โอ้ ดอกสอง
<laughs> เก็บมาได้ดอกหนึ่ง โอ้
โอ้โอ้
สามดอก
เดี๋ยวขึ้นกัน
เดี๋ยวนะ ขายาวขึ้นมา อีกทีนึง นี่จูเหมือนงามเนาะ ครึ่งนึง ยุดออกในปลาก่อนเนาะ จุ่มนึงค่ะ
ดอกครับ ตอนนี้ถามกี่ดอกเนาะ
พูดว่าจะสองอุ้ยสาม
สาม
อืมมันจะจุ่มเลยจ้ะโอ้ยอันนี้ แม่งก็อยากกินเนาะเอาไว้เป็นกินเขาแต่
ครับ แอบแอบสองดอกกันนะ
สองดอกก่อนเด้อ มาหัวใจกัน
ครับก็หมานครับเท่านี้เนาะ
จ้า มึงตีละสเนี่ยเก็บไปเก็บมาเต็มสาดสองสาดเนาะจ้ะดอกบานดอกจุ่มเนาะ
อ่า ครับ ลงมาแวะเก็บเนาะ
จ้า
ครับผม
ลงมากะหาเก็บมาเรื่อยๆอู้ก็ได้จี้หน่อยๆอยู่เนาะ
ครับผมนี่เออ
ออกออกออกต้วยหลังบ่
ออกตัวหลัง ที่เขา
ยาง
ทางขึ้นไปหมดปะหันเนาะ
จ้ะยางก็มาเห็นเนาะจ้ะเนาะ
อืม ฟังกันด้วย <laughs> คนก็หลาย
เมื่อเช้าฟังคนหลาย
ครับผม
ยางกลับมาก็ได้เก็บอยู่
ครับ
ไอ้ตอนนี้บอใช่ก็จะลงเมื่อละจ้าวันนี้
ครับ ครับคลิปวันนี้ก็ ลาปีแล้วน้องปิ๊กบานก่อนเนอะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า